ผู้ที่เข้ามาในวัดในวาก็เหมือนกัน <coughs> มันไม่ได้ลืมหูลืมตามานะมาวัดวาท่านปฏิบัติกันยังไง ธรรมะสอนคนให้ดีหรือสอนคนให้เลว ท่านสอนยังไงท่านปฏิบัติยังไงมันควรจะดูควรจะสังเกตมันมาสังเกตนะทำแบบไหนมาก็เอาแบบนั้นละมาอวดพระซะด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดาเอาของเลวๆมาอวดพระ เอาขี้หมูขี้หมาเอาส้วมเอาฐานมาอวดพระเต็มวัดเต็มวาการแต่งเนื้อแต่งตัวดูไม่ได้นะเวลานี้ แล้วบวกบอกจริงๆแต่งแบบขี้โกขี้เก๋เข้ามาแบบกิเลสตัณหาหน้ามืดหน้าด้านนั้นอย่าเข้ามาในวัดนี้เราไม่หวังจะกินอาหารกับคนประเภทนี้เราตายเราก็ตายดีกว่า จะมากินมูดกินคูดของคนสกปรกอย่างนี้ เรากินด้วยความสะอาดสะอ้านในธรรมของเรากินเท่าไหร่เรากินได้ เราตายก็ตายเป็นสุขอย่าให้ตายด้วยแบบกินมุมมามมุมมามกับพวกเปรตพวกผีพวกหน้าด้านไม่สันดานหยาบนี่เลยนะ จะเอานั่นมาอวดหรือว่ามาวัดมาวาถ้าท่านว่าเราก็ไม่เอาอะไรมาทานโคตรพ่อโคตรแม่ไม่มาก็ช่างกูไม่ตายเข้าใจไหมกูปฏิบัติตามศีลตามธรรมพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิต่างหาก กูไม่ปฏิบัติเพราะโคตรพ่อโคตรแม่มึงจะเอาอาหารมาให้กูกินถ้าไม่ดีสูจะเอาหนีสูไปสังโคตรสูก็ไปสิกูจะว่าอะไรเข้าใจไหมล่ะ อย่ามาอวดนะนี่อวดธรรมเราพูดจริงๆอวดไม่ได้เป็นอันขาด ไม่มีอะไรเลิศเลยยิ่งกว่าธรรมนี่เอามาสอนโลกด้วยความเมตตาสงสารมันยังจะเอาขี้หมูขี้หมามาอวดธรรมอยู่เหรอเราอยากถามว่างั้นนี่นะ ถอนโลกทุกวันนี้แทบเป็นแทบตายเพราะอะไร ความเลิศเลอในหัวใจพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์เป็นยังไงมันไม่เคยเห็นไหมล่ะตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่มันก็ไม่เคยเห็นสอนธรรมมาทีนี้มันยังจะเอาโคตรพ่อโคตรแม่มาอวดธรรมอีกมันมีอย่างเหลือ เข้าใจไหมล่ะพวกนี้มีโคตรหรือไม่มีพวกนั่งอยู่ใต้สวนศาลานี่แหละ หรือมีแต่โคตรหลวงตาบัวคนเดียวเดี๋ยวแว่แว่อยู่นี่ <laughs> โอ้พวกบ้าโอ้ มันยังไงกันนี่ล่ะ ดูหน่อยล่ะนะแต่งเนื้อแต่งตัวมาเนี่ยอย่าเข้ามา เข้ามาแบบนี้แบบศีลแบบธรรมมีทำไมไม่มาศึกษาเอามาทำไมพวกเปรตพวกผีพวกนรกอเวจีพวกส้วมพวกฐานแต่งจี้โกจี้เก๋มาอวดกันที่เรียกส้วมฐานมันของวิเศษอะไรแต่งนี้แต่งแบบส้วมแบบฐานแบบสกปรกโสมมจิตใจมันเลวจิตใจมันต่ำทรามหาความดีความดีนี่มีวี่แววประจำใจไม่มีเลยกิริยาจึงดูไม่ได้เข้าใจไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้นในเวลานี้เพราะงั้นเราจึงบอกอย่าเอามานะว่าอย่าอะไรเอามาให้หลวงตาบัวกินแต่งตัวแบบนี้มาจะเอามาอวดหลวงตาบัวกูจะฟาดแต่โคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยสนาผากมันเข้าใจไหมล่ะ กูไม่กินกูไม่ตาย อดกูก็อดได้ส